สวัสดีค่ะทุกคน เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้ โอ้ยอากาศแย่มาก ทั้งลมแล้วก็ฝนลงเม็ดด้วยนะ แต่ใจรักนะคะ พ่อกับพี่มิกนะคะ มาด้วยกันเหมือนเดิม สองหนุ่มนั่นแหละตัวตั้งตัวตี กูไก่ก็ชอบด้วยแหละ <laughs> พวกบ้าหาเห็ด ช่องนี้นะคะ ไม่เน้นจำนวนเห็ดนะ เน้นความมันความสนุกตื่นเต้น ไม่รู้คนดูตื่นเต้นได้ป่ะแต่ตัวเองนี่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าที่นี่นะคะ ในอิตาลีเนี่ย ฝรั่ง ที่นี่ฮิตเห็ดผึ้งมากๆฮิตในการกินการหานะคะ เพราะฉะนั้นคนเข้ามาหาเยอะมากๆ ขนาดวันนี้นะ อากาศแบบนี้ มีรถจอดอยู่หลายคันเลยนะ ตามทางที่มานะคะ แล้วก็มาตรงเนี้ย4 คัน <laughs> โอ้ยขนาดแบบเห็ดเพิ่งออกนะ เขาก็แบบ ดันด้นมากัน เหมือนเราอะเนาะ เฮ้ยหนาวหนาวหนาว ครั้งนี้จะเจอสักกี่ดอกเนี่ย มาตอนบ่ายนะคะ ตอนเช้าพี่มิกทำงาน เจอแล้วนะคะทุกคน โห กว่าจะเจอ โอ้โห ดอกนี้สวยมาก ทุกคนดูนี่ความป้อมของมัน โอ้ยงามมากเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะลูกนะ ลูกเลย สวย นี่นะคะเชื้อราตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้เป็นต้นบีชนะคะ ทำให้เห็ดเกิด ทุกคนเห็นเห็ดกันไหมกูไก่วางไว้ให้กลางเฟรมนะ โห และเหมือนจะมีสองด้วยนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ ให้เขาเดินอย่างระวัง <laughs> เพราะว่ากลัวแบบในนี้มันจะมีอีก สองเปล่า อ้าวดอกเดียวดอกเดียว โอ้ย อันนี้ก็ขอถ่ายรูปอีกนะเพราะสวยเหลือเกิน ในดงหญ้ามอสนะคะ โอ้ย สวยมากสวยมาก ปิดให้สนิทปิดให้มิด อย่าให้ใครรู้ว่าตรงนี้เคยมีเห็ด เข้าป่าแต่ละที เฮ้ย นี่โพรงอะไรอ่ะ เข้าป่าแต่ละที น้ำหนักลดเยอะเลยล่ะ นี่โพรงอะไรนะ อย่าไปรบกวนเขา เดินเยอะมากนะคะ อุ๊ย โอ๊ย นั่น เฮ้ย เห็ดผึ้งแดง โอ้โห สวยมาก แล้วแถมมีเล็กๆอยู่ข้างล่างด้วย อึ๊บ อึ๊บ กบ ไม่กลัวกิ้งกือ ไม่กลัวตะขาบเลย ทีอย่างเงี้ย <laughs> ลืมนึก สวยมากเลยทุกคนดูนะคะ เห็ดผึ้งแดงนี่ความอ้วนความอวบของมันนี่แบบ น่าเอ็นดูสุดๆ เดินมาเจอเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ชาวอิตาเลียนเขาไม่กินนะ ถามว่ามันอร่อยไหม ก็ไม่ได้มีรสชาติอร่อยอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่มันกรุบๆกรอบๆ ความหอมไม่ได้มี เก็บไปด้วย เดี๋ยวชาวอิตาเลียนมาเตะทิ้งสงสาร ในป่าจะมืดเร็วนะคะ ยิ่งวันที่ฝนตกแบบนี้ด้วยนะ มืดค่อนข้างเร็ว ตอนนี้ก็กะว่าจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆเนาะ เจอก็ดี ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ เอามานี่เห็ด เอามานี่ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาอวดเห็ดกัน อันนี้ของกุ๊กไก่ที่ได้มาเนาะ มาดูของพี่มิกบ้างนะคะ นี่ของพี่มิก หูโดนแทะซะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ นี่ของพี่มิก นี่ของพี่มิก นี่เห็ดผึ้งแดงนะนี่ ดอกเล็กน่ารักจังเลย นี่ของพี่มิกนะคะ โหดูดอกนี้ โดนกินซะเว้าเลย Sto facendo video.
Sto scendendo le scale. C'è anche un cappello, la cappella testina, brava.
พี่มิกบอกมีที่มันหักด้วยนะนี่ อู้ดอกนี้สวยจังดอกใหญ่ค่ะ ถึงจะโดนแทะแต่ถือว่าสวย มันใหญ่หนักด้วยนะนี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งแดง หนักเลยอะ อู้อู้อู้หล่น เห็ดพวกนี้นะคะ นัดกันกับพ่อกับแม่แล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทำกินรวมกับพ่อกับแม่เนาะที่บ้านพ่อแม่ เป็นเห็ดทอดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ กุ๊กไก่ปรับปรุงสูตรเองนะ ปรับปรุงสูตรและวิธีทำนิดหน่อย ลองทำแล้วนะคะ ทุกคนบอกอร่อยมาก ทำให้น้ำหวานกับพี่มิกชิมแค่นั้นเอง ยิ่งน้ำหวานนี่บอกโหอร่อยเลยแม่ต้องทำอีก พี่มิกไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวกุ๊กไก่ตัดขาเห็ดเสร็จค่อยไปทีหลัง ความจริงอะไปป่ากลับมา ต้องไปอาบน้ำเลยเนาะ เผื่อมีเห็บมีอะไรนะคะ แต่ว่า เราต้องมาจับดินอีกอะบางทีไม่อยากจับเนาะ กุ๊กไก่เป็นคนที่ชอบอาบน้ำแล้วนอนเลย รู้สึกแบบมันสะอาดนอนสบายใจ โอ้โอ้ no แหมมีดอันนี้มันจ้วงเข้าไปในเนื้อเห็ด <laughs> เพราะมีดนี้มันคมนะคะ Fuma, fuma di più.
No, quando mi pulisco l'orecchio me lo fa sempre. È vero.
ดอกเล็กอย่างนี้ก็ยังไปเจอมันอีกเนาะข้างบนสาแอบแล้วก็ยังเห็นอีกเนาะมนุษย์นี่ ดอกใหญ่ของพี่มิก ตัดยากจังเห็ดแบบนี้ ขาหักหักงองอนี่ ดีนะมีดแกะสลักนี่มัน ใบมีดมันเล็กเนาะมันซอกแซกได้ เป็นมีดตัดขาเห็ดที่ดีที่สุดนะคะ ที่กุ๊กไก่ใช้มาโดยตลอดนะ ชอบมาก มีดอันเนี้ยที่เขาใช้เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ มันไม่ใช่มีดสำหรับตัดขาเห็ด มันเป็นมีดเกลาขาเห็ด แต่วันนี้ก็ไม่ได้เกลา เวลาไปหาเห็ดแบบช่วงเห็ดมันออกจริงๆอะเนาะ คนเยอะอย่างเงี้ย ก็จะแบบเก็บใส่ถุงอะเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นเนาะว่าเห็ดมันออก แต่คนก็รู้อยู่ดีอะกูไก่ก็ทำตามพี่มิกนั่นแหละ <laughs> มันรีบด้วยเนาะ เก็บเห็ดมัวแต่ชักมีดเข้าชักมีดออกเสียเวลา ความสกปรกพวกนี้นะคะ เดี๋ยวแปรงออกมันก็หายแล้ว ดอกอ้วนของกุ๊กไก่ น่ารักมากเลยดอกเนี้ย เนี่ยถ้าปล่อยให้มันใหญ่นะคะ เห็ดพวกเนี้ยใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ แต่ปล่อยไม่ได้นะ ถ้าเป็นเหมือนอย่างประเทศอื่นเนาะ ที่แบบฝรั่งไม่แย่งกันอย่างเงี้ย ก็ปล่อยได้แล้วก็แบบอุ๊ย อีกวันสองวันฉันจะไปเก็บเธอมีความสุขจังเลย มันไม่ได้ ที่นี่มีแต่คนล่าเห็ดนะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้ กลับไปไม่เหลือหรอก เห็ดที่นี่นะ โผล่พ้นดินหน่อย ก็โดนคนเก็บหมดละ เน่า อย่านะ อย่าเน่าเยอะ <laughs> ดินกระจายเลย นี่ตรงเหลืองๆเนี่ยเน่านะคะ เฉือนทิ้งไปเลย ไม่มีหนอนกินเลยนะคะ มีแต่ทากแทะ
Cherry. Yeah. Yeah. No. Jenny.
เชอรี่
Cherry, catini. Sì.
อีหมูอ้วน โอ้ ถูกขาป๊าป๊า ดอกนี้ของกุ๊กไก่ก็สวยมาก ไม่มีรอยแทะเลยนะคะ นี่เห็ดผึ้งแดง สวยมากๆ ได้แบบนี้สัก 10 ดอกนะ ดีใจน้ำตาไหลแล้ว ต้องขูดเอาอะ โอ้ยดินหน่อย ตรงนี้ใช้แปรงขัดได้ ดิน เห็ดผึ้งขาลายของเรา ตัดแบบไม่ต้องทะนุถนอมเลย ไม่มีค่าไม่มีราคาเลยนะคะที่นี่ ขอดมหน่อย กลิ่นก็คือแบบกลิ่นเห็ดธรรมดากลิ่นอ่อนๆ เน่าด้วยนะ ต้องเอาไปต้มน้ำทิ้งนะคะ แล้วถึงจะมาปรุงทำอาหารได้ ชาวอิตาเลียนแถบนี้เขาเลยไม่นิยมกิน เพราะว่าเห็ดที่เอามาต้มน้ำทิ้งก่อนปรุงอาหารเนี่ย คือเห็ดที่มีพิษอ่อนๆนะ ซึ่งถ้าไม่เอาไปต้มนะคะ เอาไปทำกินเลยอะ่ะ มีพิษสะสมนะ อย่างพวกเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดขอนสนพวกนี้นะคะ ต้องเอาไปต้ม 10 นาทีก่อนเอามาปรุงอาหาร เห็ดผึ้งแม่มดพวกนี้เนาะ ก็คล้ายๆกับหน่อไม้นะคะ ประมาณนั้น ต้มให้เดือด 10 นาทีแล้วถึงจะเอามาปรุงอาหารได้ ชาวอิตาเลียนแถบนี้เลยไม่นิยมกินนะคะ เห็ดหลายชนิดนะที่กินได้ ต้องเอามาต้มก่อน แล้วถึงปรุงอาหารได้นะ มีเยอะเลยนะคะที่นี่ แต่คนแถบนี้เขาไม่นิยมเก็บกินกันนะ เขานิยมเก็บเฉพาะเห็ดดีๆ แบบว่าเอามาทำกินได้เลย หรือไม่ก็สามารถกินได้สดๆนะคะ อย่างเห็ดผึ้งหวาน เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดหน้าแหล่พวกนี้นะ ขนาดเห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่ถือว่าเป็นเห็ดดีไม่มีพิษ กินสดก็ได้ ชาวอิตาเลียนส่วนใหญ่ยังไม่เก็บกินเลย ล้างสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้ว เช้านี้กุ๊กไก่จะมาเตรียมเห็ดสำหรับทอดเพื่อจะเอาไปกินที่บ้านพ่อแม่นะคะ เอาดอกสวยของกุ๊กไก่ก่อนหั่นยังไง เท่านี้ ปกติเห็ดทอดที่ทำประจำจะหั่นเป็นแผ่นๆเนาะ แต่วันนี้ สูตรที่คิดขึ้นมาเอง แต่ว่าเบสของเครื่องปรุงนะคะ ก็เป็นของอิตาลีนี่แหละ หั่นยังไงดีเนาะ อย่างนี้นี่ เมื่อกี้ชิ้นใหญ่ไปหน่อย อันนี้ก็สักสามแบบนี้นะคะ หั่นเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะใส่พาสลีย์สับลงไปนะคะ สับแบบละเอียดนะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ นิดเดียวจริงๆ นี่ใส่เยอะมันจะไปกลบกลิ่นเห็ดหมดนะคะ แล้วก็นมกล่องธรรมดาเทลงไป เกือบท่วมเลยนะคะนี่ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน คนแบบนี้ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ อีกชามหนึ่งนะคะ ใส่แป้งโพเลนต้าลงไป แป้งโพเลนต้าอันนี้ทำจากข้าวโพดนะคะ มีลักษณะหยาบๆแบบนี้ คล้ายๆทรายนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็แป้งสาลีธรรมดา ใส่ลงไป กะปริมาณให้อยู่ที่1/4นะคะ ให้แป้งโพเลนต้ามันเยอะมากกว่า เห็ดของเรามาดูนะคะ ดูดนมไปเยอะมาก ซับนมแบบโหเกินครึ่งเลยนะ ถ้าวางทิ้งไว้นานกว่านี้มันก็จะดูดจนหมดเลยนะคะ อันนี้กุ๊กไก่พักไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ คราวนี้เราก็จะมาตักเห็ดนะคะ ใส่ลงมาในชามแป้งนี้ เอาเฉพาะเห็ดนะ ไม่เอานมนะคะ ใส่ลงมา เดี๋ยวเราจะมาคลุกแป้งเนาะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะ ก็เหมือนเราไปชุบแป้งนั่นแหละ คลุกแป้งเรียบร้อยแล้วก็เอาแป้งส่วนที่เหลือออกนะ ชามเบ้อเริ่มเลยทุกคน และแป้งที่เหลือนะคะ นี่ แล้วก็นมที่เหลือ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะกลับมาทำเมนูอร่อยเย็นนี้นะคะ ไม่มีทิ้งนะคะ ของดีทั้งนั้นเลย ไป เอาเห็ดไปบ้านย่ากัน มาถึงบ้านแม่นะคะ ก็ลงกระทะทอดเลย นี่เหลืองน่ากินมากเลย แม่ทำกับข้าวเพียบเลยนะคะ
Andiamo, vai.
มันฝรั่งทอด หอมใหญ่ทอด แล้วก็มีกระต่าย เนื้อกระต่ายทอด อันนี้เป็นเนื้อวัวทอด แล้วก็ไก่ทอดนะคะ พระเอกของเราเห็ดทอด คนชอบมากๆ
Ciao amore.
อ้าว
Come sono buoni questi funghi.
Ah, sono freschi e di stagione.
Nostri.
Eh,
<laughs> Poi sono tutti funghetti anche giovani, né roba anche se poi fritti a me mi gabbano uguali.
sì, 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 sì.
No, il vecchio non mi vecchio.
No, ma insomma,
No, vecchio a me mi gabba fritto quando c'è quel verdone, però sono buoni anche questi.
mm.
Tanto si risbarbano.
<laughs>
Diventa più croccante tu.
อ้าวอร่อยไหม
Sì. Eh? Sì.
เห็ดผึ้งทอดแบบนี้อร่อยมากเลย นะ
Diventano più croccanti.
มื้อเย็นนี้นะคะ เรามาจัดการกับสิ่งที่เหลือจากเมื่อเช้าเนาะ สิ่งที่เพิ่มเติมลงไปอีกก็คือพาสลีย์แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปไก่ กุ๊กไก่จะมีน้ำซุปไก่ติดบ้านอยู่เกือบเสมอเลยนะ พอเดือดสักพักหนึ่งก็เบาแก๊สนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเติมเจ้าโพเลนต้าที่เหลือจากคลุกเห็ดเมื่อเช้านี้ลงไปเนาะ ก็ลืมเร่งแก๊สขึ้นมาหน่อย ดีนะที่เพิ่งใส่น้อย ลืมเติมนมนะคะ ต้องเอานมมาต้มให้เดือดก่อน ดีนะที่นึกได้ หันไปเห็นนม อ้าว ลืม เบาแก๊ส นมเดือดดีแล้วนะคะ คราวนี้เบาแก๊ส แล้วเราก็มาเติมโพเลนต้ากันต่อเนาะ เติมไปคนไปนะ ต้องกะปริมาณน้ำซุปกับนมที่เรามีนะคะ เพื่อจะเติมโพเลนต้าลงไป ไม่ใช่ว่าเติมได้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวมันจะอืดเกินไปนะคะ กุ๊กไก่ทำจนชินเนาะ ก็เลยใช้วิธีกะเอานะคะ เมื่อเราเติมโพแลนต้าพอแล้วนะคะ คราวนี้ก็ใส่เนยลงไปหนึ่งก้อน แล้วก็พาร์เมซานชีสขูดนะคะ ใส่ลงไป คนให้เนยกับชีสละลายก็ใช้ได้นะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ โรยหน้าด้วยพาร์เมซานชีสขูดนะคะ ถ้ามีเห็ดทอดโรยเป็นสักหน่อย รับรองอร่อยมาก เพราะครั้งแรกที่ทำนะคะ ก็มีเห็ดทอดด้วยเนาะ เราทำที่บ้าน ครั้งที่สองเนี่ยลองทำให้พ่อกับแม่ แล้วก็เดียโก้กินเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ทำลงคลิปที่บ้าน จะต้องมีเมนูนี้กินคู่กับเห็ดทอดแน่นอน